เตรียมตัวให้พร้อม เพราะฐานซูเปอร์กำลังจะลดราคา เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เริ่มตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม เวลาบ่ายสามโมง ถึงวันพุธที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม เวลาบ่ายสามโมง อีเวนต์นี้จะลดราคาการ boost ฐานซูเปอร์ เหลือตัวละ สองร้อยห้าสิบ น้ำดำ แต่ยังคง boost พร้อมกันได้แค่ครั้งละ สอง ตัวเช่นเคย หากคุณกำลังมองหาสูตรฐานซูเปอร์สำหรับบ้าน สิบเอ็ด ถึงบ้าน สิบเจ็ด แก้วได้สอนตีง่ายๆในคลิปนี้ครับ เริ่มต้นที่บ้าน สิบเอ็ด กับการ boost ซูเปอร์ธนูฐานที่ใช้เราจะใช้ตามนี้เลย ก็จะเป็นการใช้ซูเปอร์ธนูนะครับเอาไป สิบ ตัว เล่นกับโกเลมนางฟ้านะครับเป็นปูวอล์กแล้วก็เราจะเข้าไปกัน ส่วนน้ำยานะครับเราจะใช้แผ่นไหวหนึ่งขวดนะครับเพื่อที่จะโจมตีกับป้อมมิซีแล้วก็ใช้สายฟ้าเจ็ดขวดนะครับเพื่อพังป้อมมิซีพังลงไป ถ้าเป็นบ้าน สิบเอ็ดเนาะก็จะใช้แผ่นไหวหนึ่งขวดสายฟ้าเจ็ดขวดนะครับแต่ว่าถ้าเป็นบ้าน สิบสองครับให้ลบยาพิษแล้วก็ใส่สายฟ้าเข้ามานะครับเพื่อที่จะพังป้อมอินทรีนั่นเอง แล้วก็ใช้ยาบ้านหนึ่งขวด ถ้าแค่นะครับเราขอเป็นเยติขวาน แล้วก็แช่รวมถึงเครื่องยิงเดือล็อกด้วยเลยนะครับ ส่วนผู้กล้านะครับเราเอาคิงไปกับรองเท้าบูทแผ่นดินไหวบอลนำแหลม เอาควีนไปกับกระจกวิเศษ แล้วก็ทุกไตชั่นฟิกเกอร์ ส่วนปูนครับเราไปกับคัมภีร์มตะ แล้วก็อัญมณีคุ้มข้างนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเล่นอย่างไร ก็มาถึงก็ดูเลยนะครับว่าป้อมอินทรีอยู่ตรงไหน เราจะเข้าไปนะครับแล้วเราจะพยายามนะครับโจมตีให้ได้คุ้มๆเลย ฉะนั้นแก้วมองว่าแก้วจะเข้าไปนะครับบริเวณด้านซ้าย แก้วก็จะปล่อยพินไหวลงไปก่อนนะครับหนึ่งขวดเลย แล้วก็ใช้สายฟ้าลงไปได้นะครับแก้วรอควีนมา รอควีนขึ้นไปก่อนเนาะ โอเคแก้วปล่อยสายฟ้าลงไป ได้ควีนไหม ได้นิดเดียวนะครับควีนไม่ตายลงไป จากนั้นเราก็เข้ากันครับ โดยแก้วจะเข้าด้านล่างเข้าไป ก็ใช้ปูนครับลงไปด้านล่าง และตามด้วยนางฟ้านะครับลงไปห้าตัว แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะรอปูโจมตีนิดหน่อย เราถึงจะขึ้นไปกัน ก็จะเข้าไปด้านในนะครับ จากนั้นปูจะขึ้นไปนะครับ เราก็จะทำการใช้ฐานลงไปนะครับ แก้วปล่อยมังกรน้อยนะครับลงไปด้านซ้าย และมังกรน้อยจะเข้าไปนะครับ แล้วก็จะลงมาด้านล่าง เราใช้โกเลมลงไปสองตัว ใช้เครื่องยิงเดือล็อกเข้าไปเปิดกำแพง แล้วก็ใช้ซุปเปอร์ธนูครับลงไปได้ แก้วปล่อยซุปเปอร์ธนูไปใกล้ๆปูเนาะ และตามด้วยคิง ควีน เข้าไปแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะไปด้านในกัน พอเราเข้าไปนะครับ เราก็จะเตรียมใช้น้ำยาบ้า ถ้าแค่ออกมานะครับ เราปล่อยยาพิษลงไปที่ซุปเปอร์มินเนี่ยนเลย แล้วเราใช้น้ำยาบ้าลงไปนะครับ เราแช่ไปที่ สารวาเส้นเดียวได้นะครับแบบนี้เลย แล้วก็ใช้ skill คัมภีร์ตะได้เนาะเราใช้ skill คัมภีร์ตะเลยนะครับแล้วก็ใช้ทำไมตาย queen เสกตุ๊กตา action figure มานะครับใช้ทำไมตาย king เพื่อที่จะยิงบอลหนามแหลมไป แล้วเราก็จะไปด้านขวากัน โอเค แล้วก็จะเข้าไปนะครับมีแช่เหลืออยู่หนึ่งขวดเนาะแล้วก็จะแช่ไปได้นะครับก็อาจจะแช่ให้ซุปเปอร์ธนู หรือแช่ให้กับฐานด้านขวานะครับเราแช่ให้ซุปเปอร์ธนูด้านซ้าย เพื่อที่จะให้มันยิงไปที่ป้อมธนูเลย แล้วก็ด้านขวานะครับเราจะขึ้นไป สูตรนี้ต้องใจเย็นๆนะครับค่อยๆไป แล้วเราก็จะคว้าสามดาวได้ จากนั้นนะครับดูเหมือนว่า ซูเปอร์ ธนูครับอยู่ด้านซ้าย queen อยู่ด้านขวานะครับมี king นำทาง king จะเปิดกำแพงให้ queen ครับเป็นสุภาพบุรุษสุดซอยเลยนะครับแล้วก็จะเข้าไปด้านขวากัน โอเค ปูจะลงไปนะครับแล้วไปด้านขวาซุปเปอร์ธนูต้องโจมตีกำแพงเนาะถึงจะออกไปได้ ก็จะต้องโจมตีกำแพง ด้านขวานะครับยักษ์ก็เข้าไป ก็จะประมาณนี้เลยนะครับยังไงผู้ชมลองเอาไปเล่นเนาะ บ้านสิบเอ็ดก็ตีได้นะครับบ้านสิบสองก็ตีได้เช่นกัน เรียบร้อยนะครับก็คว้าสามดาวได้กับสูตรตีบ้านสิบเอ็ด หากคุณผู้ชมใช้สูตรที่แก้วแจกแล้วชอบอย่าลืมใช้โค้ดแก้วกล้านะครับ มาถึงบ้านสิบสองเราจะบู๊ฐานซูเปอร์สองตัวได้แก่บอลลูนจรวดแล้วก็ซูเปอร์นักระเบิดกำแพง เราจะเล่นปู่วอล์กลูกไฟกันก็จะใช้เซตนี้เลย โดยเราจะเอานางฟ้าไปห้าตัวนะครับไปวอล์กกับปู่นะครับแล้วก็ใช้น้ำยาเป็นเพนไวสองขวดล่องหนสามขวดนะครับเพื่อที่จะทำการ ล่องหนครับแล้วก็ยิงลูกไฟไปโดนเป้าหมายที่เราต้องการส่วนทางแคนแก้วแก้วแนะนำเป็นซูเปอร์ลูกกระจอกครับหรือว่าจะขอเป็นซูเปอร์มังกรก็ได้นะครับแล้วก็ผู้กล้านะครับเราเอา king ไปกับบอลนำแหลมกำไรนาคารครับส่วน queen ไปกับกระจกวิเศษตุ๊กตา action figure ส่วนปูนะครับไปกับอัญมณีคุ้มข้างแล้วก็ลูกไฟนะครับเดี๋ยวเราไปโจมตีกัน ก็จะเข้าไปนะครับมาถึงก็ดูทำเลเลยนะครับว่าเราจะเข้าได้ไหนให้ดูจุดที่เราจะยิงไปนะครับส่วนใหญ่แก้วมักจะแนะนำให้คุณผู้ชมยิงลูกไฟนะครับไปที่ปราสาทแคนนะครับก็อาจจะยิงไปที่ เอ็กโบ นะเพื่อที่จะโจมตีตรงนี้ได้นะครับก็ถือว่าดีเลย แล้วก็แก้วจะเข้าไปนะครับแก้วอาจจะใช้คลื่นไฟนะครับลงไปด้านซ้ายได้นะครับเพราะว่า เอ็กโบ อยู่ด้านในเนาะยิงมาไม่ถึงนะครับก็จะปล่อยลงไป ฉันแก้วปล่อยคนเถื่อนลงไปเช็คกบกับดักก่อนเลย แล้วปล่อยคลื่นยิงไฟลงไปด้านซ้าย เรามาด้านล่างนะครับปล่อยปู ลงไปนะครับแล้วก็ใช้บอลลูนไปสองตัว ปล่อยนางฟ้าลงไป ห้าตัวเลยนะครับแบบนี้ปูก็จะโจมตีตรงนี้นะครับแล้วก็เครื่องยิงลูกไฟจะยิงเข้าไปนะครับเราสามารถใช้ธนูครับลงไปเก็บกวาดสิ่งก่อสร้างได้ ก็ปล่อยมันไปเลยจากนั้นปูจะเข้าไปนะครับต้องระวังให้ดีนะเพราะตรงนี้นะครับมีทางฝั่งของเสาลาวาเส้นเดียวนะครับอาจจะคอยรับมืออยู่ เราอาจจะรับมือไม่ได้นะครับฉะนั้นต้องใช้น้ำยาบ้าเข้าไปนะครับแก้คิดว่าแก้วใช้บอลลูนลงไปนะครับและปล่อย มังกรน้อยลงไปนะครับแบบนี้เลย ปูจะเข้าไปด้านในนะครับฉะนั้นเราต้องรีบนิดนึง อ่ะเราใช้น้ำยาบ้าลงไปนะครับเพราะว่าสารวาจี้มานะครับเราก็บวกได้ และแก้วใช้บอลลูนจรวดไปเพิ่มนะครับแบบนี้เลย เพื่อที่จะโจมตีกับป้อมพ่อมดเลยนะครับ ได้ไหมไม่ได้นะครับปล่อยไปเพิ่ม แล้วก็ประมาณนี้นะครับแก้วคิดว่าแก้วจะเข้าได้แล้วนะครับโดย แก้วจะใช้น้ำยาล่องหนลงไปนะครับก็ปล่อย น้ำยา ล่องหนลงไปนะครับแล้วก็ ยิงลูกไฟ แผ่นไหวลงไปนะครับได้ปราสาทแคนไหม ได้เนาะแต่แคนจะก็จะไม่ออกมานะครับแล้วปู่คิดว่าไหวนะพอด้านขวานะครับเป็นสารวาหลายเป้าหมายปู่ก็ปล่อยเขาได้เลยนะเรามาด้านซ้ายนะครับคนละฝั่งกับปู่เลยปล่อยคิงควีนลงไปนะครับแบบนี้เพื่อเดินขึ้นไปด้านบน นี่ก็จะเป็นแผนของแก้วเนาะเรามีอาบ้าอยู่นะครับก็สามารถที่จะเสริมให้กับปู่ได้นะครับถ้าจำเป็น อ่ะแก้วอาจจะปล่อยให้กับปู่ได้นะครับแต่แก้วเก็บไว้ก่อน ปู่น่าจะไหวเนาะปู่ขึ้นไปนะครับแล้วก็จะปล่อยด้านบนปล่อยด้านซ้ายนะครับแก้วใช้ทำให้ตายคิง อ้าวแก้วไม่ได้เอา รองเท้าบูทเป็นไหวมานะครับแต่เรามีระเบิดนะเราปล่อยระเบิดลงไปได้นะครับแบบนี้เลย แก้วปล่อยระเบิดลงไป เพื่อที่จะกำแพง แล้วปูจะขึ้นไปนะครับฉะนั้นเราก็สามารถที่จะใช้ทางฝั่งของ บอลลูนจรวดนะครับลงไปได้ อ่ะเราก็ปล่อยบอลลูนจรวดลงไปนะครับที่อาวุธเลยจุดละ สามสี่ ตัวเนาะ อ่าแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะเข้าไป แล้วก็เทฐานทิ้งไปนะครับ พยาบ้ากระโดดเข้าไป แล้วก็แช่ทิ้งไป ก็จะเป็นสูตรบอลลูนจรวดบ้านสิบสองเลยเป็นสูตรที่ใช้ได้ดีนะครับคุณผู้ชมต้องฝึกการเล่นลูกไฟให้ดีนะครับก็จะช่วยให้ทัพสามดาวได้ดีนั่นเอง มาถึงบ้านสิบสามเราจะบูตฐานซูเปอร์สองตัวได้แก่ ซูเปอร์คนขี่หมูป่าและทางฝั่งของซูเปอร์นักระเบิดกำแพงเราจะเล่นสูตร หมูป่ากันนะครับก็จะเป็นการใช้ Queen Charge แล้วก็ Twin Hog เนาะเดี๋ยวเราไปเล่นกันในแมตช์ที่ใช้ก็มีเพิ่มเลือดด้วยนะครับเอามาเยียวยาแล้วก็ใช้ ถังแคนครับเป็นหมูป่าเก้าตัวบ้ารวมฐานครับส่วนอุปกรณ์ครับเราใช้คิงไปกับบอลนำแหลมแล้วก็กำไลนาคารครับส่วนควีนไปกับกระจกวิเศษแล้วก็ตุ๊กตา action figure นะครับส่วนปูไปกับสองคัมภีร์แล้วก็เจนครับไปกับรองเท้าบูท ไฟฟ้าแล้วก็ หอกติดจรวดครับเดี๋ยวเราไปโจมตีกัน ก็จะเข้าไปนะครับโดยเราจะโจมตีนะครับก็จะเข้าไปด้านในครับโดยแก้วจะต้องโจมตีก่อนครับเราจะโจมตีไปที่ สารวาเส้นเดียวนะครับเพราะว่ามีปราสาทแคนอยู่เราต้องกำจัดฐานแคนก่อนครับสุดนี้เพราะว่าเราใช้หมูป่าเนาะมันจะไม่สนใจฐานแคนเลยนะครับฉะนั้นเราจะเข้าไปกันการเข้านะครับเราต้องเข้าไปด้านขวานะครับเพื่อที่จะเข้าไป ก็จะใช้ควีนครับลงไปแล้วก็ใช้บอลลูนไปสองตัวนางฟ้าลงไปนะครับแบบนี้เลย ควีนก็จะเข้าไปนะครับแก้วใช้ทางฝั่งของมังกรน้อยครับลงไปด้านบน เพื่อที่จะตัดทางเลย และควีนจะไปต่อเนาะเราใช้น้ำยาบ้าลงไปได้นะครับถ้าจำเป็น มังกรน้อยจะตายลงไปนะครับเราตัดทางได้แก้วใช้ยาบ้าลงไป แล้วก็ใช้ยาพิษลงไปได้นะครับแก้วปล่อย ยาพิษลงไปเลย และใช้มินเนี่ยนมาจัดการกับทหารตัวเล็กๆเลยนะก็จะเป็นลูกลาวานั่นเองเราใช้ซุปเปอร์ระเบิดครับลงไปเปิดกำแพง แล้วก็เราจะเข้าไปกันครับเจอสารวาแล้วจะต้องแช่ไปนะครับ เราแช่ไปหนึ่งที และใช้ยาบ้าลงไปนะครับแบบนี้เลย แล้วก็ควีนจะเข้าไปไหมเข้าไปนะครับเราเข้าไปด้านในนะครับแล้วก็ใช้ทำให้ตายเลยเสกร่างคนกระจกและเสกยักษ์ใหญ่แจ้นมาประมาณนี้นะครับเราโจมตีโซนนี้ได้ก็ควรที่จะเข้าได้แล้วนะครับแกลองใช้ระเบิดส่งไปสิ ใช้บอลลูนลงไปหมดเลย ระเบิดเปิดกำแพงไม่ได้นะครับไม่มีปัญหานะครับเราไปต่อ เราไปต่อนะครับเราโดนจี้มาเราใช้แช่ลงไปนะครับแล้วก็ใช้ลงฐานไปด้านขวานะครับตัดทางปล่อยคิงไปด้านข้าง แล้วปล่อย ซุปเปอร์คนขี่หมูป่าลงไปนะครับปล่อยปู ตามด้วย ปุ๊กปิ๊กนักล่าค่าหัวลงไป แล้วก็จะเข้าไปด้านในกัน โอเค แล้วก็เราจะใช้เจ๊เข้าไปกันการใช้ skill คาพิมตะเลยนะครับเพราะว่าควีนจะตายลงไปนะครับจากนั้นเราปล่อยหมูป่านะครับลงไปด้านล่าง เพื่อที่จะเข้าไป และแก้วปล่อยเจลงไปด้านล่างด้วยเลย และใช้เพิ่มเลือดไปหนึ่งขวดที่หมูป่า เราใช้ ยาบ้าลงไปได้นะครับถ้าจำเป็นนางฟ้าถูกล็อกเป้ามานะครับแล้วเจอลูกโป่งสีแดงเพียบเลย เราปล่อยเพิ่มเลือดไปด้านซ้าย หมูป่าเข้าไปนะครับเราใช้ยาบ้าลงไปด้านซ้าย แล้วก็จะมีตัวโจมตีกับทางฝั่งของบ้านบ้านพังลงไปนะครับเจ๊ก็ยังไม่ได้ใช้ท่าไม้ตาย เราใช้พ่อมดลงไป แล้วก็ใช้คนเถื่อนลงไปด้านซ้าย จากนั้นก็จะใช้ท่าไม้ตายเจ๊ได้เลย แก้วปล่อยท่าไม้ตายเจ๊นะครับยิงไป เป็นหอกติดจรวดเนาะ ก็จะเข้าไปนะครับแล้วก็จะโจมตี จากนั้นก็จะใช้ท่าไม้ตายของคิงเรายิงท่าไม้ตายคิงไปนะครับแบบนี้ แล้วก็คว้าสามดาวได้นั่นเอง มาถึงบ้านสิบสี่เราจะบูตฐานซูเปอร์แค่ตัวเดียวนะครับได้แก่ซูเปอร์มังกรเอาไปเจ็ดตัวนะครับแล้วก็เล่นกับบอลลูนใช้ป้าแช่แล้วก็ถังแกงขอเป็นบอลลูนเรือเหาะไปพังบ้านเนาะส่วนผู้กล้านะครับเราจะเอา ควีนครับไปกับลูกธนูยักษ์หุ่นเชิดผู้เยียวยาส่วนเจ้าชายนะครับไปกับกางเกงเหล็กก้าและลูกแก้วทมินปูไปกับสองคัมภีร์และเจ๊ไปกับ รองเท้าบูทไฟฟ้าหอกติดจรวดครับเดี๋ยวเราไปโจมตีกันสูตรนี้จะเป็นสูตรง่ายๆนะครับโดยถ้าเราเจอบ้านอย่างนี้นะครับก็ดูเลยนะครับว่าเรายิงเครื่องกวาดอากาศได้ไหมเรายิงป้อมพูได้หรือเปล่านะครับเครื่องกวาดอากาศมันเป่าไปด้านไหน มันเป่าไปด้านล่างด้านบนครับเราจะเข้าด้านซ้ายเข้าไปก็ได้เนาะก็ถือว่าง่ายเลย ฉะนั้นแก้วมองว่าเราจะเข้าไปนะครับเราอาจจะมาจากด้านบนก็ได้ ซึ่งเราจะเข้าไปจากด้านบนเนาะแก้วก็จะไปด้านบนครับโดยใช้ ควีนลงไปนะครับปล่อยลงไปตรงกลางและยิงไปเลย ก็จะยิงไปนะครับได้ป้อมหมดเลย แล้วเราก็เข้ากันนะครับใช้บอลลูนเช็คกับดัก แล้วก็ปล่อยซุปเปอร์มังกรลงไปเป็นหน้ากระดานครับตามด้วยปูเจ้าชายเรือเหาะลงไปนะครับพอเรือเหาะจะออกจากรัศมีปูแล้วก็ใช้ท่าไม้ตายคัมภีร์ตะเลย แล้วก็ใช้ยาบ้านครับลงไปด้านขวาด้านซ้าย และแช่ไปที่บ้านกับฐานแคนเลย แล้วก็จะโจมตีบ้านได้ จากนั้นเราจะไปต่อเนาะแล้วปล่อยเจนครับลงไปด้านขวา ช่วยโจมตีนะครับแล้วก็ใช้แช่ไปที่สารวา เราเชียร์บ้านไปด้านซ้าย เจก็จะใช้ท่าไม้ตายได้นะครับใช้เลย แล้วก็เข้าไปด้านล่างกันนะครับเราใช้ยาบ้าไปด้านซ้าย แบบนี้เลย อาเจเข้าไป แล้วก็จะตายลงไป จากนั้นมังกรจะลงมาด้านล่างครับเรามีเจ้าชายนะเจ้าชายสามารถใช้ท่าไม้ตายได้นะครับก็จะแผ่ออร่าลงไป แบบนี้เลยทำให้อาวุธโจมตีช้าลงนั่นเอง แล้วก็ใช้น้ำยาบ้าลงไปได้นะครับแล้วก็จะแช่ไปที่เสาละวาเลย ก็เราชิวๆนะครับส่วนใหญ่ถ้าเป็นบ้านเสาละวาหลายเป้าหมายนะครับมันจะโจมตีได้ง่ายเลยแต่ถ้าเป็นเส้นเดียวก็จะยากหน่อย แล้วก็เหลือซุปเปอร์มังกรเยอะเลย นี่ก็เป็นสูตรที่ บ้านสิบ สี่นะครับกับสูตรซุปเปอร์มังกร มาถึงบ้าน สิบห้า เราจะ boost ฐานซูเปอร์สองตัวได้แก่ซูเปอร์นักขว้างหินและซูเปอร์นักระเบิดกำแพงเราจะเล่นสูตรซูเปอร์นักขว้างหินนะครับก็จะเป็นสูตรที่ smash สนุกเลย ก็ทันที่ใช้ตามนี้เลยนะครับรวมถึงน้ำยานะครับเราเน้นน้ำยาบ้านนะครับเพื่อที่จะไปบ้าข้างมันๆเลยนะครับแล้วก็ทาง clan นะครับเราขอเป็นซูเปอร์ลูกกระจอกสี่ตัวนะครับพอเราจุได้ห้าสิบช่องแล้วก็ถ้าขอไม่ได้ก็เปลี่ยนเป็นซูเปอร์บอลลูนก็ได้นะไอซูเปอร์มังกรก็ได้นะครับแล้วก็ผู้กล้านะครับเราเอา king ไปกับรองเท้าบูทเพนไรบอลหนำแหลมเพื่อเปิดกำแพงด้านในเอา queen ไปกับกระจกวิเศษแล้วก็ตุ๊กตา action figure ปูไปกับสองคัมภีร์แล้วก็เจนครับไปกับหุ่นเชิดคนขี่หมูป่าและรองเท้าบูทไฟฟ้าเดี๋ยวเราไปโจมตีกัน ก็จะเจอบ้านนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเข้าไปนะครับเราจะเข้าด้านหน้าบ้านด้านหลังบ้านก็ได้นะครับแต่ด้านหลังบ้านเราจะเจอเครื่องกวาดอากาศนะครับซึ่งนางฟ้าจะโดนพัดนะครับอาจจะไม่ไหวนั่นเองก็ต้องลองชั่งใจดูนะครับว่าจะเข้าด้านไหนการแนะนำว่าเข้าด้านหน้านะครับค่อนข้างโอเคเลยฉะนั้นเดี๋ยวแก้วจะเข้าไปนะครับก็จะทำการใช้ปูนะครับลงไปด้านมุมก่อนเลยเพื่อที่จะตัดทางเนาะแล้วปล่อยปูบอลลูนสักสองตัวนะครับนางฟ้าลงไป อ่าแบบนี้เลยนะครับปูก็จะเข้าไป เรารอให้ปูโจมตีได้สักหน่อยนะครับสักประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ หกถึงแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเราจะเข้าไปกันแก้วคิดว่าประมาณนี้นะครับก็น่าจะโอเคแล้วนะครับฉะนั้นแก้วจะเข้าต่อไป ก็ใช้ ลงฐานครับลงไปด้านล่างเลย แล้วก็จะเข้าไปนะครับเราใช้ทางฝั่งของระเบิดครับเปิดกำแพงเลย เพื่อที่จะเข้าไปเนาะแล้วปูตัดทางก่อนละกัน ก็รอให้ปูตัดทางก่อนเนาะ โอเคปูจะเข้ามานะครับแล้วก็จะเข้ามาฉะนั้นนะครับเราใช้โกแข็งลงไปนะครับปล่อยยักษ์ใหญ่ไปที่ปู ปุกปิกคิง ควีน ซูเปอร์นักขว้างหินลงไปในลักข้างหัวลงไป บอลลูนแบบนี้เลย ถ้าเราจะเข้าไปกันนะครับเราก็จะโจมตีกับเสาโมนาด้านะครับจะได้ไม่ตายคิงเลยเพื่อเปิดกำแพงเข้าไป เราปล่อยยาบ้าลงไปหนึ่งขวดเลยนะครับแล้วก็แก้วแช่ไปที่ เสาละวานนะครับเราใช้กระโดดลงไปด้านบนปล่อยยาบ้าลงไปเพิ่ม แก้วปล่อยเจไปด้านข้างนะครับแบบนี้เลยให้ไหลไปด้านบนเนาะ และคิงจะเข้าไปนะครับเราก็จะใช้ skill คำพิมตะเลย เพื่อที่จะเยียวยาและเป็นอมตะนั่นเองแล้วปล่อยยาบ้าลงไปเพิ่มนะครับเพื่อที่จะให้นางฟ้านะครับเยียวยาได้แรงขึ้นแต่คิงจะไม่ไหวแล้วนะครับคิงจะตายลงไป ด้านขวานะครับเจ๊จะตายลงไปนะครับก็ปล่อยเธอไป เราเสกหมูป่ามาได้นะครับแล้วก็รอดมาได้เราใช้ยาบ้าลงไป ใช้แช่นะครับลงไปที่สารวาเลย ควีนไปต่อเนาะควีนเสกถ้าไม่ตายได้นะครับก็เสกตุ๊กตา action figure นะครับเสกยักษ์ใหญ่ใจแอนมาปล่อยยาบ้าลงไปเพิ่มเรียกได้ว่าเรามียาบ้าเยอะเลย ก็ยิงแบบกระหน่ำเลยเนาะก็ลืมใช้ยาพิษอีกแล้วนะครับก็จะประมาณนี้เลย ด้านบนนะครับมีขวานอยู่ใช้เราใช้มังกรน้อยครับลงไปด้านล่าง ด้านซ้าย ปล่อยธนูทิ้งไปนะครับรวมถึงคนเถื่อนมินเนี่ยน ใช้ยาพิษทิ้งไปนะครับแบบนี้เลย แล้วก็สามารถที่จะ คว้าสามดาวได้นั่นเอง ก็เหลือเป็นด้านขวานะครับกับที่ขุดเจาะน้ำม่วง ที่เราจะเข้าไปกันครับมีทางฝั่งของดิกกี้ไปแล้วนะครับแล้วก็มากับขวานแล้วก็คว้าสามดาวได้ มาถึงบ้านสิบหกแก้วจะบูตฐานซูเปอร์สองตัวได้แก่ซูเปอร์แม่มดแล้วก็ซูเปอร์นักระเบิดกำแพงเราจะใช้ทางฝั่งของน้ำยาแผ่นไหวนะครับเอาไปสองขวดครับแล้วก็น้ำยาล่องหนห้าขวดชมอาจจะลดน้ำยาล่องหนลงไปนะครับเหลือสามขวดก็ได้แล้วก็ใช้ยาบ้าสองขวดเลยส่วนถ้าแค่นะครับเราขอเป็นซูเปอร์ลูกกระจอกสี่ตัว แล้วก็น้ำยาแช่สามขวดนะครับก็แนะนำให้ใช้เป็นโรงฐานถล่มเมืองส่วนผู้กล้านะครับเราจะเอาคิงไปกับรองเท้าบูทแผ่นไหวบอลหนามแหลมเอาควีนไปกับ กระจกวิเศษแล้วก็ตุ๊กตา action figure ส่วนปูนะครับไปกับอัญมณีคุ้มข้างลูกไฟแล้วก็เจนนะครับไปกับหุ่นเชิดคนขี่หมูป่ารองเท้าบูทไฟฟ้าเดี๋ยวเราไปโจมตีกัน ก็มาถึงก็ดูเลยนะครับว่าปราสาทแคนอยู่ตรงไหนเราจะเข้าไปนะครับเราจะยิงจากตรงไหนไปด้านล่างดีไหมยิงไปด้านขวาดีหรือเปล่านะครับหรือยิงไปด้านบนซึ่งแก้วจะยิงไปที่กระต๊อบที่เขาสร้างนะฉันแก้วจะเข้าไปนะครับก็เข้าด้านขวาเลยแก้วก็ปล่อยปูลงไปนะครับหนึ่งตัวแล้วก็ปล่อยบอลลูนไปสองตัวนางฟ้าแก้วปล่อยไปห้าตัวเลยนะครับมาด้านล่างนะครับเราจะตัดทางเนาะเราใช้บอลลูนลงไปนะครับแก้วปล่อยลงไปสามตัวปล่อยมังกรน้อยลงไปเลย แล้วก็ปูเข้าไปนะครับแบบนี้ เมื่อปูโดนล็อกเป้ามานะครับถ้าไม่ไหวเราสามารถปล่อยน้ำยาบ้าลงไปได้นะครับเดี๋ยวเราจะเตรียมใช้นะครับเผื่อว่าเจอ เอ็กโบ สองป้อมเนาะ แล้วก็จะเข้าไปนะครับได้ไหม ปูสู้อยู่นะครับพยายามสู้ไป แล้วก็จะ ลงไปด้านล่างนะครับแก้วว่าเราใช้ยาบ้าหนึ่งขวดเลย แล้วก็ใช้น้ำยาล่องหนลงไปได้นะครับถ้าจำเป็น แก้วจะปล่อย ล่องหนลงไปนะครับได้ไหม แก้วปล่อยลงไปนะครับ หนึ่งขวดสองขวด สามขวดสี่ขวด แล้วยิงลูกไฟไป แผ่นดินไหวลงไปนะครับเพื่อที่จะกำจัดฐานแคน โอเคเราล่องหนนางฟ้าก่อนเลย ปูยิงไปด้านบนเนาะ แล้วโจมตีไปที่ป้อมภูเลย จะจะเข้ากันไปนะครับเราใช้คิงไปด้านบน แล้วก็ใช้ควีนลงไป แก้วปล่อยเจไปด้านในเลยนะ แล้วก็ใช้ลงฐานลงไปด้านซ้าย เราใช้ซุปเปอร์แม่มดครับลงไปด้านบน แล้วลากข้าหัวลงไปไม่ทันเนาะ แล้วก็เราใช้ปุ๊กปิ๊ก ดูอีกเนี่ยเราใช้ที่ปูเลย ก็จะเติมดูอีกเข้าไป ใช้ระเบิดลงไปด้านซ้าย แล้วคิงก็จะเดินมานะครับเจก็จะเดินมาไปด้วยกัน จากนั้นครับเรามีขวานนะครับที่ใช้ได้ ซึ่งแก้วคิดว่าเราจะยังไม่ใช้ เจเข้าไปนะครับเราใช้ยาแช่ลงไปได้เราแช่ไปที่สารวาแล้วก็หอคอยแก้มพลูเลยเนี่ยคิงลงมานะครับเราใช้ เมียบ้าลงไปได้ โอเคถ้าจะลงไปกันครับเจ๊ไหวไหมไหวเนาะเราแช่ไปที่ปืนใหญ่เด้งดึงแล้วก็บ้านเลย แล้วเจ๊ก็จะซัดไปที่บ้าน เรามีแช่อยู่ครับเราแช่ไปที่เสามอนะแล้วก็ปืนใหญ่เด้งดึงเลย เจ๊ไปต่อเนาะ เราเสกหมูป่ามานะครับแบบนี้เลย แล้วก็ใช้ขวานครับลงไปด้านขวา มินเนี่ยน และลากข้าหัวนะครับเอามาไม่ได้ใช้ แล้วก็ใช้ธนูคนเถื่อนระเบิดลงไปได้นะ ก็ปล่อยระเบิดลงไป ระเบิดลงไปเพิ่มนะครับแบบนี้เลย แล้วปล่อยยาบ้าลงไปนะครับคนสุดท้ายเพื่อที่จะไปด้านขวาแล้วเราจะเข้าไปด้านบนกัน ก็จะคว้า สามดาวได้ไหม จะทำไปไตควีนครับเสก ตุ๊กตา action figure มาครับแล้วเราไปด้านบนก็เหลือสิ่งก่อสร้างสุดท้ายนะครับเป็นทางฝั่งของที่เก็บน้ำม่วงก็ได้สามดาวเลย มาถึงบ้านสุดท้ายบ้านสิบเจ็ด กับการบู๊ฐานซูเปอร์สองตัวได้แก่ซูเปอร์เยติฐานซูเปอร์ตัวใหม่ล่าสุดแล้วก็ซูเปอร์คนเถื่อนเราจะเล่นสูตรนี้เลยนะครับเป็นสูตรซูเปอร์เยติและมังกร ส่วนน้ำยาที่ใช้นะครับเราจะใช้น้ำยาโคลนเพื่อที่จะไปโคลนทางฝั่งของเยติหรือว่าซูเปอร์เยติก็ได้ผู้กล้านะครับเราคิงไปกับรองเท้าบูทแผ่นไหวบอลหนามแหลมเอาควีนไปกับกระจกวิเศษและตุ๊กตา action figure เอาเจ้าชายไปกับ กางเกงเหล็กกล้าและลูกแก้วทมินเอาปูไปกับสองคัมภีร์ครับเดี๋ยวเราไปโจมตีกัน ก็จะเป็นแบบนี้เลยก็นี่เลยนะครับก็หาทำเลเลยนะครับว่าจะเข้าด้านไหนจะเข้าด้านบนด้านล่างด้านซ้ายด้านขวานะครับก็เลือกเข้าได้เลยแก้วจะเข้าด้านล่างเข้าไปนะครับฉะนั้นเราจะพังโซนนี้กันก็เดี๋ยวแก้วเข้าไปนะครับก็จะใช้ซูเปอร์คนเถื่อนครับลงไปก่อนแก้วปล่อยลงไปด้านซ้ายนะครับแบบนี้เลย แล้วก็ใช้ทางฝั่งของ คิงลงไปนะครับแก้วปล่อยคิงลงไปด้านล่าง ควีนลงไปเลยนะครับแล้วใช้เครื่องเครื่องยิงเดือล็อกลงไป แก้วปล่อยเครื่องยิงเดือล็อกลงไป แล้วก็ใช้ซูเปอร์เยติครับลงไปด้านซ้ายแบบนี้เลย โอเคเราจะเข้าไปกันเนาะมาดูกันว่าเราจะได้มากน้อยเพียงใด ซูเปอร์เยติ King และ Queen ครับจะเข้าไปด้านในอ่า Queen อาจจะออกไปด้านนอกครับต้องคอยดูให้ดี King จะเข้าไปนะครับเรารอก่อนเนาะ King จะไปด้านซ้ายไหม King ออกมาด้านนอกเนาะ แล้วก็จะไปที่ Queen หรือเปล่า อ่ายังไงมาวัดมาดูกันครับก็ใช้ท่าไม้ตาย King เลยเพื่อเปิดกำแพง แล้วเราไปต่อเนาะ เราโคนเยติได้เลยนะครับแก้วโคนไป สามขวดครับปล่อยยาบ้าลงไปหนึ่งขวดเลย เราแช่ไปได้ไหม อ๋อ Queen ไปต่อเนาะ โอเค เราจะใช้ยาแช่ลงไปได้นะครับแก้วเก็บไว้ก่อนเราเข้าด้วยมังกรเลยแล้วกันแก้วเข้าด้วยมังกรด้านขวานะครับแบบนี้เลย แล้วก็ใช้เจ้าชายใช้ปูลงไปเลย คิงยังไปต่อเนาะก็จะเข้าไปนะครับที่ด้านใน แล้วก็จะโจมตีได้ โอเค เราโจมตีได้นะ แล้วก็จะเข้าไปกันนะครับแก้คิดว่าแก้วจะใช้ skill คัมภีร์ตะเลยนะ ก็จะใช้จังหวะไหนดี เจ้าชายเข้าไปนะครับเราใช้ท่าไม้ตายเจ้าชายเลย เราใช้คัมภีร์ตะยังไม่ได้เลยนะครับมัวแต่ช้านะครับแก้วสะดุดนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวแก้วแช่นะครับเก็บไว้ใช้ที่เสาโมนะเลย แล้วปล่อยยาบ้าลงไปนะครับที่มังกร แล้วเราแช่ไปที่เสาโมนะได้นะแช่ไปเลย แล้วก็รอให้ สมณะฟื้นคืนชีพก่อนเนาะเราจะใช้ skill คัมภีร์มันตะเลยเพื่อให้มังกรครับไม่ตายลงไป แล้วเราจะลงไปด้านล่างกัน ก็มาลุ้นกันนะครับว่าแก้วจะได้สามดาวไหม สูตรนี้ค่อนข้างที่จะบุดหวิดเลยนะครับแต่ว่าบ้านสิบเจ็ดเดี๋ยวนี้มันจะเป็นบ้านสิบเจ็ดตันเกือบซะส่วนใหญ่เนาะการเล่นนะครับก็ไม่ง่ายเลยนะครับการป้องกันก็สำคัญนะครับฉะนั้นคุณผู้ชมจะต้องหาจุดเข้าที่เราได้เปรียบนะครับดูว่าได้มีเสามนะไหมมีป้อมใหญ่ๆไหมนะครับก็จะได้เข้าไปเพื่อที่จะได้ความคุ้มค่านะครับแล้วก็จะได้คว้าสามดาวได้นั่นเอง ตอนนี้ก็น่าจะไม่พลาดนะครับเจ้าชายจะลงมา แล้วก็จะเข้าไปที่หอคอยแก้มพลูกัน โอเคเจ้าชายจะเข้าไปนะครับแล้วก็จะ ตายลงไป ปีศาจขี้มูกนะครับโจมตีเข้าไปที่หอคอยแก้มพลูครับแล้วก็เหลือด้านซ้ายนะครับเป็น เรือนผู้ช่วยนะครับแล้วก็คว้าสามดาวได้ และนี่คือข่าวการลดราคาทานซูเปอร์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะมีผลในวันพรุ่งนี้เวลาบ่ายสามโมงพร้อมสูตรทหารซูเปอร์บ้าน สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด จากแก้วแบบจัดเต็มผู้ชมวางแผนว่าจะเล่นสูตรอะไรคอมเมนต์ได้เลยนะครับ